สำหรับวันนี้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 ที่จังหวัดแพร่ยังคงเกินค่ามาตรฐานอย่างต่อเนื่องนะครับโดยสถานีตรวจวัดบริเวณกรมอุตุนิยมวิทยาของจังหวัดแพร่ของกรมควบคุมมลพิษพบว่าค่าฝุ่นละอองเช้าวันนี้อยู่ที่ 68 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับลดลงจากวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่สูงขึ้นถึง 92 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรโดยตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึงขณะนี้เกินค่ามาตรฐานมาจำนวน 15 วันครับ ขณะที่จุดความร้อนวันที่ 19 กุมภาพันธ์ข้อมูลจากดาวเทียมระบบเวียพบว่าจังหวัดแพร่มีจุดความร้อนเกิดขึ้นจำนวน 35 ครั้ง
ควันมาเหมือนควันแสบหูแสบตาใจบ่ค่อยสะดวก
ก็สงสารเด็กๆอะค่ะเขาก็จะใส่แมสแสบจมูกอย่าง
ตาแสบจมูก หายใจบ่ค่อยเหมาะบ่ค่อยบ่ถนัดในการหายใจหายใจบ่ค่อยออก
นี่หมอกควันมันอึดอัด หัวใจ
คนเป็นภูมิแพ้อย่างเงี้ยลูกชายเป็นภูมิแพ้เนี่ยจามทั้งวัน ประมาณเนี้ย
มันแสบหน้าอกด้วยนะเจ้าเวลาหายใจเข้าไปอ่ะ บ่ดี
ควันมา คัดจมูกแสบตามากๆเลย
ตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดแพร่ยังระดมกำลังเข้าดับไฟป่านะคะที่ขณะนี้ก็ยังเกิดขึ้นหลายจุดทำให้ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง
จากปัญหานะครับไฟป่าและฝุ่นควันนะครับในเขตตำบลป่าแมตอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับเป็น ถือว่าเป็นปัญหาเรื้อรังนะครับของชุมชนของเรานะครับเพราะว่า ไฟป่าและหมอกควันทุกปีนะครับตั้งแต่ช่วง มีนาเมษานะครับถึงพฤษภานะครับจะมี พิกัดความร้อน ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าจุดฮอตสปอตนะครับมีเกินทุกปีนะครับจากปัญหาของ ชุมชนเรานะครับ ที่ผ่านมานะครับในฝ่ายปกครองนะครับมีการ แก้ไขนะครับทั้งตัวบุคคลแล้วก็สภาพพื้นที่ป่านะครับโดยเฉพาะบุคคลนี้ก็จะมีการจัดเวรยามนะครับจัดเวรยามให้คณะกรรมการป่าชุมชนบ้างแล้วก็ฝ่ายปกครองบ้างนะครับในการร่วมกันอยู่เวรอยู่ยามนะครับที่จุดป้องกันไฟป่าของแต่ละตำบลนะครับต่อมานะครับในเมื่อว่ามีการตั้งจุดตรวจแล้วนะครับก็จะมีคนลักลอบนะครับเข้าไปหาของป่านะครับแล้วก็จะมีการจุดไฟนะครับเพื่อ หาของป่าเช่นผักหวานนะครับแล้วก็สัตว์ป่าต่างๆมีการแก้ไขอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำแนวกันไฟนะครับแนวกันไฟนี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับในการป้องกันนะครับไม่ให้ไฟป่าลุกลาม การดำเนินงานในการแก้ไขปัญหาไฟป่าทุกแต่ละปีนะครับมีปัญหาก็คือการ กำลังพลนะครับมีความเหนื่อยล้านะครับมีความเหนื่อยล้านะครับไม่สามารถจะ ทดแทนได้นะครับ เนื่องจากว่า แต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยในการ ทำงานนะครับถือว่าเป็นจุดเสี่ยงนะเพราะว่าในด้านของโรคทาง เดินหายใจนะครับ แล้วก็ปอดนะครับค่อนข้างจะทำงานลำบากนะครับก็อยากให้ประชาชนนะครับพื้นที่ป่าแล้วก็คนหาของป่านะครับ ช่วยกันดูแล รักษาฟื้นฟูนะครับ อีกทั้งมีการสืบสานรักษาต่อยอดไว้ให้ลูกให้หลานของเราได้ไว้ใช้นะครับ